ดับอนาถไปในที่สุด และอีกคนของฝั่งเขาก็ถูกผมซัดเข้าที่หน้า แต่ว่าไม่ตาย และสุดท้ายเพื่อนผมก็ปิดงานสำเร็จ และเกมนี้เราก็ชนะ สกอร์นี่สูสีสุดๆ สามต่อสาม ดูเหมือนศึกตัดสินจะมาถึงแล้ว ได้เวลาฮีโร่ ในขณะที่เพื่อนผมกำลังใส่กันอย่างเมามัน ผมก็ได้ทำการคอยช่วยอยู่ห่างๆ และได้ซัดไอ้ด่างนั่นไปต่างโลก และดูเหมือนข้างล่างจะมีคนเข้าชาร์จ เพราะผมได้ยินเสียงจากหูฟังที่ดีเกินคาดยังไงล่ะครับ และมันก็โผล่มาแถมชาร์จปืนมาแต่ไกล แต่โทษทีนะไอ้น้อง พี่ก็มีของเหมือนกัน แปลงร่างสิครับ และเขาก็กลับไป แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะรอดักอยู่ข้างล่าง ผมที่อยากรู้อยากเห็นก็รีบลงไปทันที ก่อนที่จะมีประเด็นกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขามีช่องว่างพอง้างระเบิด เลยต้องไปเกิดใหม่ในเกมหน้า เพราะว่าเกมนี้ของผมยังไงล่ะครับ จากนั้นผมก็รีบวิ่งไปช่วยเพื่อนๆ แล้วก็ได้ซัดไอเนียนนั่นที่แอบอยู่ช่องแคบนอนแนบพื้นลงไป ผมนี่แทบไม่เห็นเลย กูประชดครับ และทุกคนว่าผมจะสามารถเก็บสีได้ไหม ขอกำลังใจด้วยนะครับ จากนั้นผมกับเพื่อนๆก็ได้รีบวิ่งเข้าชาร์จ แต่เพื่อนผมกลับพลาด ผมเลยลาดซะเลย และผมก็ทำได้ เป็นเพราะคนดูทั้งนั้น